เอาละครับ ตอนนี้อยู่กับพวกเรา ในช่อง
น้องเปียโนเจ้า
Channel รีวิวแหลกวู้ฮู้ตอนนี้พ่อลูกสุดฮาตอน
รีวิวแล้ว
โรงเรียนมัธยม เบไซอะไรนี่เอาอะไรให้พ่อ
กระเป๋า
กระปีได้ไหมไม่ใช่กระเป๋า
<laughs>
<laughs> ได้ยังอ่ะ
ได้แล้ว โอ้โห กระเป๋าของพ่อเป็นเวนเดย์ดูกระเป๋าหนูก่อน
โอเค โอ้โหเป่าพ่อ Wednesday Tuesday Sunday Monday Thursday ไปเลยนะ
ป้าพ่อ
ไปไหนจ๊ะ
ลูกศรก็ต้อง
โรงเรียนออกเจ็ดโมงอ้าว
พ่อเร็วๆ
ไป พาพ่อไปหน่อย
พ่อตามมา
ไปไหน ไปไหนอ่ะ ตามไปแล้ว นี่ไง นี่ไง เดินมาอยู่นี่ไง <laughs> ดูสิเนี่ยเดินอย่างกระเต่าเลย มีกระดองด้วย แล้วไงต่อ ทางนี้จะทางไหน
นักเรียน
เราซูมดูก่อนพี่ ปื๊ดปื๊ดปื๊ดโอ้โห เฮ้ย กว้างพอสมควรนะ ไป ไปด้วย
เราต้องอยู่หอ
โอ้โห โรงเรียนอะไรมันใหญ่ขนาดนี้
พ่อเรา
โรงเรียนมัธยมแบไซเหรอ
พ่อเราต้องหนูอยู่หอ
จริงเหรอ
ใช่งั้นหนูอยู่หอที่สี่ไอ้พ่ออยู่หอที่สี่กับหนู
เอามา ห้องที่สี่ของเรา ห้อง E อี โฟร์ มาเลย โฟร์ คือเลขสี่ อ่านี่คือห้องเรียนของเรา เอ้ยใช่
ไม่ อันนี้คือหอ
ห้องพักของเรา หอพักของเรานะ
หนูว่าพ่อวันนี้ฝนตก
เอ่อ โอ้ยฝนตกไปเล่นไม่ได้ งั้นเราทำกิจกรรมในบ้านแล้วกัน โอเค เราไปสำรวจบ้านเราก่อน มีอะไรบ้าง ตรงนี้เป็นมุมรับแขก
พ่อ พ่อเดี๋ยวพ่อต้องเอากระเป๋าออกก่อนพ่อต้องเอากดอันนี้
อ๋อ อ่ะเป๋าออกแล้ว อ่ะมาสำรวจบ้านกันโน หอพักเรา มีเป็นวิวทีวีประมาณร้อยยี่สิบนิ้วนะ ตรงนี้นะคุณนะ เออ ถ้าเรานั่งดูได้ไหม โอ้โห นี่เหรอ เปิดทีวีสิ อืม มีรายการอะไรดูบ้างอ่ะ เออ เท่มากเลยเปียโนแชนแนลเหรอรายการ เออ ไม่ใช่ ไม่มีนะ อาโนมาดูตู้เสื้อผ้าเถอะ ด้านนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้า อ๋อ นี่โต๊ะนั่งทำกินข้าวได้ ทำทำการบ้านได้ โอ้โห ครัวนี่มีควันไฟ เตาควันด้วยนะ <coughs> แล้วก็ตู้เสื้อผ้าเราเปลี่ยนได้ไหมเนี่ย ลองเปลี่ยนตู้เสื้อผ้าได้ไหมอ่า
เปลี่ยนได้สิ
มาเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเถอะ เราอยู่บ้านแล้ว
ไม่เราเปลี่ยนไม่ได้เราต้องเราต้องกดคำอันนี้เราต้องกดอวตาร
อวตาร แล้วจากนั้นเราก็
มันแล้วพ่อเราก็เลือกเลยแต่ว่าของหนูเลือกไม่ได้
ทำไมอ่ะ ทำไมหนูเลือกไม่ได้ ไม่ต้องเลือกหรอก มาเล่นกันเถอะ โอ้โห ด้านหล่อมาก โอ้โห ฟ้าฝนตก เมฆ เมฆมืดค้ำไปเลย แล้วมีชั้นเดียวเหรอ มีชั้นเดียวเหรอ ไปดูห้องซินี่ห้องอะไรเนี่ย ซ้ายมือห้องอะไร เข้าไม่ได้แล้วโน โอ้ย เข้าได้ เฮ้ย ห้องอะไรเนี่ย ห้องนอนอันนี้ห้องนอนใคร
ห้องนอน
ใครนอนตรงนี้
เรานอนด้วยกัน
ไม่ใช่ มันมีสองห้องไม่ใช่เหรอ
งั้นหนูงั้นพ่อ งั้นหนูนอนห้องนี้
มันไหนขยับไปสิ ไหนดูห้องนี้สิเป็นยังไง ปุ๊บ เฮ้ยไม่ใช่นี่มันห้องอาบน้ำใครจะไปนอนห้องอาบน้ำอ๋อนอนด้วยกันนอนด้วยกันแต่ว่านี่โอ้ห้องอาบน้ำเฮ้ยมีอะไรโน้มาดูสิมีแปรงสีฟันเราด้วยเหรอ ไหนใช้ได้ไหมอ่ะ ทุกคนหอพักนี่ดีมากเลยนะ เขามีของมากมายเอ้ยเราไปสำรวจดิไปอาบน้ำก่อนดีกว่า
โอ้โหพ่อหนูกำลังเล่นเกม Roblox อยู่เนี่ยพ่อมาดูพ่อมาดูสิ
ไหนพ่ออยากอาบน้ำอ่ะ
พ่อพ่อมาดู
อ่าไปดูไปดู
พ่อมาดูเกม Roblox มัน
เออดูนี่เดี๋ยวเอาไปดูให้
เกม Roblox หนู พ่อมาดูหนูไหมเออนั่นแหละนั่นแหละพ่อมาดูหนูเล่นเกม Roblox สิ
เด็ก
ห้องนอนสีแดง
ไหนอ่ะ
สนุกจังเลยสนุกจังเลย
นี่เหรออ๋อนี่เหรอ โอ้โหเล่นเกม Roblox
อันนี้คือห้องหนู พ่อทำอะไรเนี่ยหนูกำลังเล่นเกม Roblox
โนแล้วชั้นสองเป็นของใคร
ชั้นสองเป็นของเอ๊ะเดี๋ยวหนูไปดูชั้นสองก่อน
ไปดูเถอะทุกคนสำรวจกันเถอะชั้นสอง
ชั้นสองตามหนูมาพ่อ อ๋อห้องนี้ ว้าวอ้าวอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
ขึ้นลิฟต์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 ขึ้นตามพ่อมานี่
ไม่พ่อ
ขึ้นชั้นสอง อ้าวมาโผล่ชั้นเก้าเฉยเลยเอ้ย
ก็พ่อต้องขึ้นลิฟต์
ชั้นหนึ่งดีกว่า อ้าวมาเจอกันแล้วเนี่ย
มันมีแค่ฉัน มันมีแค่
เฮ้ยมันบอกว่าเป็นเป็นช่องเป็นห้องของน้องเป็นโนชแนลแล้วห้องเนี้ย อ้าวถ้างั้นพ่อต้องไปห้องใหม่ อ๋อใครก่อนใครเข้าก่อนก็จะเป็นห้องของคนนั้นเลยอ่ะดูสิพ่อเข้าเลขสองนะโนนะ โอเคนี่ห้องพ่อ เฮ้ยมันมีห้องคนอื่นแล้วไหนดูสิ ครัวสวินอ่าห้องพ่อห้องสองนะโอเคคือถ้าใครเข้าห้องแล้วก็จะเป็นของคนนั้นไง
อ่า
ใจยัง
ไม่เข้าใจ
อ๋อมีเหมือนกันหมดเลย ทุกคนมันเป็นเหมือนกันหมดเลย อ่าโอเคออกมาละ มา ไปกันเถอะ เราไปสำรวจ
พ่อมืดแล้วเราต้องอาบน้ำ
อาอาบน้ำเหรอ แล้วประตูพ่อทำไมปิดไม่ได้อะ ปิดประตูเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะทุกคน จะไปอาบน้ำแล้ว
เอาเหรอ
อวตาร เสื้อผ้า
เสื้อผ้าหนูเปลี่ยนไม่ได้
พ่อก็เปลี่ยนไม่ได้เหมือนกันดูสิ
อ๋อคิดออกแล้วเราต้องกดตรงผ้า
เฮ้ยใครมาหาไม่ว่างหรอก ตายแล้วมีคนมาแอบเล่นห้องฉันหรือเปล่าไม่มี เออทุกคนเนี่ยมันดีมากเลยนะเนี่ยมันเป็นแบบว่าจำลองว่าเราจะไปอยู่หอนะครับเขาแต่ว่าหอพักเนี่ยเขาสวยมากนะเขาจัดแต่งแบบว่าองค์ประกอบให้อย่างดีเลย อาบน้ำได้ไหมเนี่ย ฮันโน
อาบน้ำได้แล้วหนูขอเปลี่ยนชุดก่อนนะพ่อต้องกดกระดาษ
กดตรงไหนอาบน้ำอ่ะ
อืมพ่อต้องกดตรงนี้
โอ้โห โอ้โห ไหนแล้วอาบเสร็จแล้วกดตรงไหน โอ้ทุกคนเย็นสบายมากเลย
พอเรา พอเราอ่านเสร็จแล้วก็กระโดด
อ๋อแล้วนี่วิ่งเร็วคืออะไร
วิ่งแล้วก็คือแบบ เราจะอยากโอ๊ยพ่อ หนูว่าตอนเนี้ย
ฝนหยุดตกแล้วดิ ป้าไปเรียนกันเถอะไปโรงเรียนกัน
อย่าพึ่งพ่อเขาให้ไปเขาให้นอน ตอนนี้หนูกำลังเลือกตรง
พ่อไม่นอน พ่อจะไปก่อกวน
พ่อจะเป็นคนแรกวันนี้พ่อ
เฮ้ยเจอใครก็ไม่รู้วันนี้จะสาวน้อยชื่ออะไรจ๊ะเอ้ยขึ้นลิฟต์ไปแล้วเฮ้ยวันนี้สาวน้อยไปด้วยดิ
พ่อนั่นมันห้องเขา
ไปเพนท์เฮาส์แล้ว มาใครจะตามพ่อมาอันสุดท้ายเลย เพนท์เฮาส์ก็คือที่ท่องเที่ยวในกลางคืนนะครับมันจะมีหลายที่มากเลยนะฮะโอ้โห ไม่เห็นมีอะไรเข้าไปดูซิเพนท์เฮาส์อีปึ้ง โอ้โหเสียค่าบริการนี่เองแล้วไม่เข้า
พ่อ ได้เวลานอนแล้ว
กลับดีกว่า ไปชั้นหนึ่ง
นอนและนอนดีกว่า เฮ้ยใครมา ใครมา
ไม่บอก แอบอยู่ใต้ต้นไม้ ไม่เห็นเราซะแล้ว เอาใหม่จ้าเอ๋โจรเข้าบ้านแล
พ่อ้
ว
พ่อเข้ามาบ้านหนูทำไม
พ่อนอนคนเดียวไม่ได้พ่อกลัวผีหลอก
พ่อไม่ต้องกลัวหรอก หนูขอนอนก่อนนะง่วง
พ่อจะ พ่อนอนโซฟาแล้วกันนั่งโซฟาแล้วกัน เฮ้ยทีวีของบ้านลูกมีอะไรดูบ้างเนี่ย โอ้โหเฮ้ย ทีวีมีอะไรดู
พ่อดูหมาหนู พ่อดูหมาหนู
โอ้โหมีหมาด้วยนี่พ่อดูทีวีละ เปลี่ยนช่องสิ โหรักบี้ฮะ
พ่อ อย่ารบกวนคนอื่นนอน
กีฬารักบี้ครับรักบี้ Roblox นะฮะ เฮ้ยหนังผีเฮ้ยทุกคนหนังผีมาแล้ว โอ้โหตีกันหัวหลุดเลย กลัวนะนั่งก่อน มามาเอามาเปลี่ยนเรื่องดีกว่า โอ้โหทำอาหารครับ นางนี้น่าสนุกมากเลยทำกับข้าวกันนะทุกคนนะ
พ่อพรุ่งนี้มีงานคอม
เออ งั้นพร้อมเหรอ อ้าวไม่มีอะไรดูละ อ๋อช่องสุดท้ายเป็นช่องปิด ปิดละอ้าวโอเคใครมาเคาะช่องฉัน ใคร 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 เปิดไม่ออกโน่ต้องให้เจ้าของบ้านมาเปิด เปิดไม่ได้
ขออาบน้ำแป๊บหนึ่งนะ
เฮ้ย โอ้โหโดนขังแล้วเรา เนี่ยเซ็งเลย อันนี้เป็น อี พี หนึ่งแรก อี พี แรกครับก็สำหรับการมาเช่าหอก่อนนะมาอยู่หอที่โรงเรียนก่อนนะ
แต่ว่า
เดี๋ยวอี พี ต่อไปจะไปเรียนจริงๆ
อีพีจะไปจะไปเรียนถ้าใครอยากให้เรียนก็
กดติดตามแล้วก็กดบอกหน่อย
ก็ ก็ทุกคนก็บอกมาได้นะพวกเราจะทำ
ใช่ พวกเราจะไปเรียนกันโอเคไหมสำหรับวันนี้ก็เอาแล้วนมอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อก็อ๋ออยู่นี่
อ้าวมาหาหน่อยสิสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวติดตาม อี พี สองนะทุกคนนะ
พ่อเราเราเราต้องรีบไปโรงเรียน
ไปไม่ได้แล้วมันปิดแล้วมันมืดอยู่
มันมืดแล้วก็ต้องไป
ไม่ไปแล้ว อี พี สองมาติดตามเพราะตอนนี้หมดเวลาแล้ว โอเคไหม
งั้นหนูเล่นคนเดียวก็ได้
โอเคเดี๋ยว อี พี สองมาติดตามเราเข้าโรงเรียนกันนะครับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับฝากช่องน้องเปียโนไปด้วยนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด subscribe สับเยอะเลยนะให้ผู้ติดตามเยอะหน่อยนะคะ
ใช
เราจะมาดูใหม่โอ้โหเฮ้ยตอนกลางคืนไอ้วัยรุ่น
่
แถวไหนเนี่ยเอามาป้วนเปี้ยนทำไมฉันจะฟ้องพ่อแม่นายนะอ้าวลืมไปว่าฉันก็เป็นเด็ก <laughs> ทุกคนเราหนีดีกว่าไม่ต้องให้พ่อแม่เรารู้หรอกไป ไปเล
พ่อแม่ไม่รู้หรอก
ยวู้แล้วก็เตรียมเจอกับน้องเปียโน Channel รีวิวแหลกในคลิปต่อไปตอนนี้ก็ลาไปก่อนปรบมือ วู
ว้า
้
ว
วู้
มา